เฮ้ยตัวนี้เหมือนเหมือนนู่นอู้ อันนี้อะไรนี่ dinosaur
แล้วเราเข้าไปเลย
ได้
จะอยากเข้าไป
เข้าไปบ่ได้ เจออย่างเจอกระดูกนี่รอยเท้าไดโนเสาร์นี่ นี่รอยเท้าไดโนเสาร์ลูก โอ้
ไดโนเสาร์มันขึ้นไปไม่หัน
เจอรอยเท้าไดโนเสาร์เราก็เจอกระดูกเราเจออะไรอีกเขาไอ้แค่เจออะไรอีกไข่ไดโนเสาร์ โอ้ ยังไปเบิ่งกันนะ
ที่ไฟยาว
โอ้ยไข่ใหญ่ไดโนเสาร์ปู่มีภารกิจให้ให้เอแค่ไปตามหาไดโนเสาร์ที่มันขยับได้ว่าเขาสิเจอบ่ ไปตามดูสิ มัน เออเขาบอก
ให้ยาเป็นไปทางนั้นให้แค่ไปทางนี้
โอเค จะเจอ อ๋ออย่าเสียงดังนะจะเจอบ่นะ จะเจอไดโนเสาร์ จะเจอไดโนเสาร์ที่ขยับได้บ่นะ ลองไปหาดูกันนะ
ก็เจอแต่แพ้ไม่ต้องนั่นหรือว่า
เอาไปเลยมันต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆ เจอบ่ นี่นี่ตัวนี้ขยับได้หรือเปล่า
เห็นอะไรกี้มันไหม
บ่เห็นขยับเลย โอ้ยเขาจะตามเจอบ่นะ หรือว่าตัวนี้วะ เออ
ตัวนี้หรือว่าตัวนี้
เออ วันนี้ภารกิจของน้องแค่คือต้องไปหาไดโนเสาร์ที่มันขยับได้ เอแคจะทำภารกิจสำเร็จไหมนะ
มันก็เห็นหัวแค่เลย
เออมันบ่โหดก็น้องแค่เลย ตอนดูในการ์ตูนมันโหดโหดเนาะ
ไม่โหด
ตัวไหนไม่โหด
ตัวนี้นั่งวิ่งเร็วเหรอ
อ๋อตัวนี้มันวิ่งเร็วมันไม่โหดบ่ อืม โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ยังเนี่ย
แล้วตัวนี้
หรือว่าตัวนี้หรือเปล่ามันคือบ่ขยับล่ะ
มันแค่เจอแล้วสีเหลืองๆอ่ะ
ไหนล่ะ
น่ะอยู่กับไดโนเสาร์สีถ้าเป็นหัวน้ำหนามตรงนั้น
อ๋อไปดูซิมันเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า มันเป็นกระบองเพชร
บองเพชร
อืม
ดูว่า ไม่ดีที่หาได้แล้วนะ แล้ว เดี๋ยวต้องหาแล้ว
โอ้เจอทางเขาไปดูไดโนเสาร์แล้วเอแค่จะเจอไดโนเสาร์ที่ขยับตัวได้หรือเปล่านะ โอ้ข้างในพิพิธภัณฑ์เป็นห้องแอร์เย็นสบายครับ
ไป ดูดู โอ้ สวัสดี
ตอนนี้วันนี้นู่นนู่นดูป้ากระดูกไดโนเสาร์
สวัสดีสองมือเลย เนี่ย
โอ้มันกินกันนะเนี่ย มันโดนลุ่มกิน
แม่มาเห็นของตัวนี้ยังแค่บอกแล้วว่าตัวนี้นั่นเป็นแม่ของตัวนี้ก็ต่อตัวนี้มาขึ้นให้จับแม่ตัวนี้
อ๋อเจ้าแม่มาขึ้นบอก
อือฮะ
ที่เขาซื้อน่ะบอก
อือฮะ
จะเอามาขึ้นแม่เขา
เนี่ย
มีตัวบินได้นำ เอ๊ะไดโนเสาร์ขยับได้จะอยู่ในนี่บ่นะ
นี่ไงบูไม่มัด
อืม
ไม่มัดไม่มัดไม่มัด ไม่มัดไม่มัดไม่มัด ที่บอกเนี่ยไม่มัดไม่มัดไม่มัด
โนโทซอร์
ยัด ไปเลย เอา ไปสิ
ไดโนเสาร์ขยับได้หรอบ่
นี่ไง
ไหนโอ้ ตัวนี้เป็นของจริงเฉย
ไม่กันเลย
โอ้ว้าวกระโดดด้วยว้าวชิวชิวบด
สู้สู้เลย สู้สู้เลยตัวน้อย
โอ้มันกินกันเลย
ตัวน้อย ตัวน้อยสู้สู้เลยนี่ตัวน้อยสู้สู้ตัวน้อยสู้สู้ไม่อยากได้น้ำออกมา ได้พาออกมาเดี๋ยว
บ่ได้ลูกมันเป็นของภาพยนตร์ <laughs> หายไปแล้วนั่นเดี๋ยวตัวนึงออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวนึงออกมาแล้ว
นึกเอาว่าแจกลูกทุกคนเห็น
อืมมันออกมาจากก้อนหิน
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
สู้กับแม่ลูกสาวตัวหน้าเลยนะนะ
เฮ้ยมีแต่ไดโนเสาร์ตัวน้อยออกมาอีกแล้ว
สู้ๆอยากกัดสนานะ เด็กน้อยอยากกัดตัวน้อยนะ อยากกัด อยากกัดนะ หรือนั่นสิ แต่
เอ้ยกัดแล้วกัดแล้ว
เอาทำไมมาสู่กับคนนั้นล่ะ ทำไมมาบินขึ้นไปกับบนนั่นเราเราจะทำไม
มาแล้ว
ยังส่งผลถึงวิวัฒนาการของการเกิด dinosaur สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีก
กินพืชเหรอออยใช่ค่ะ
นี่ของตัวเนี่ย
ด้วย เช่น
มันเดินให้กันนะ
dinosaur ไดโนเสาร์กลุ่มบุกเมืองที่จะลอยต่ำออกมา
ไม่ชนค่ะ
และไม่กิน
กินพืช
ไกล สองฟากฝั่ง เครื่องมือชนิดใหม่
กินดอกไม้
และ พร้อมกับอาหารอันโอชะ
ไอ้นั่นกินดอกไม้
น่ารักไหม
ครับ
ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่นี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว
มันก็อยาก
อันแสดงถึงการปรับตัวของไดโนเสาร์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้อย่างเด่นชัด
ว้า ว dinosaur หายไปแล้ว